ไปค่ะทุกคนทำบุญแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืน โอ้ย สวยแท้นอ ยามค่ำคืนค่ะทุกคน ป่ะ ไปให้อาหารปลากันปลาสิขึ้นมาบ่มืดปานนี้หรอก ไปค่ะทุกคน ตามไปดูกันเลย So beautiful. ฮะ
ไป
ไหน วิ่งไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อืม ไป ไปดอนปลามันสิกินบ่ยามนี่ บ่ ลงตรงนี้นี่
อะไรอีกอ่ะ
ลงตรงนี้
เออจะไปซื้อกันมาไหมเหรอ
มันก็รอปนี่ไม่ใช่เหรอ
เออแล้วแต่ลงไหนก็ลง
เพราะว่าเขาลงไม่ได้เขาลื่น
เออตามสบาย ตามคุณเลย
ไปเลย ไปหายใส่
เจ้ายังไงเจ้าจะได้เจ้า
มันจะสวยๆหน่อยตรงไหน แถวนี้หรือว่าไปโน่น
นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวมาให้เออ
เออ เราเอาแถวนี้นะ
เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
มันจะได้บรรยากาศ อ่ะ ไป
เออ
สวยจังเลย รอตาดอนไปเอาหัวอาหารก่อนทุกคน น้ำค่ะ บรรยากาศตอนเย็นสวยมากเลยค่ะ แล้วรอให้ดูวิวนะคะทุกคน ดอนมาแล้ว เที่ยวบึงพระลานชัย โอ้คือย่างซ่าแต่น้อตาดอนเอ้ยพุ่นอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมาพุ่น อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมาแล้ว ไปหมองใดพ่อดอนฮะ
ให้ฝั่งนู้นไปไม่ได้แจ้ง
ไป ปื๊ดพุ่นน่ะสวยคัก บรรยากาศตอนเย็นที่บึงพระลานชัย เยอะมีแต่ขี้เนาะ นี่บ่แถวนี้ โอเค มันจะมาให้เราไหม
มาจ้ะ
โอ้ย ไปตรงโน้นเลยบอก จะได้ถ่ายมานี่ อืมมาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว ปลามีทุกที่นะคะ โยนที่ไหนก็ได้ อืม โอ้มาแล้ว ตอนนี้หกโมง ให้อาหารปลาได้อยู่ พูดนะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเยอะหน่อยเนาะ พูดนะตาดอนโอ้
กำลังมากำลัง
มามาทุกคนมากินเร็ว โอ้ my god
ตัวใหญ่เบ้อเลยเลยโอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะตัว
ปื ด so big so big บูดใหญ่ขังใหญ่แน่โอ้มาอีกตาดอนเอาไว้อีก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 
โอ้ ปลาสวายตัวใหญ่เลย ปวดว่านี่ๆตัวนี้ขึ้นว่า
ตาดอน ตาดอน
เออ
จงไว้จักหน่อยได้เด้อ
เอาไป
โอ้
จงไว้
<laughs> ไว้เจ้ากิน ปื
โอ้ตัวใหญ่เลย
ดปลาสวายบักใหญ่หนึ่ง
เออตัวนี้ตัวใหญ่ปลาฉลาม
ปลาฉลามตี
เออ
คือบ่น่ากลัวแต่
บุ๊บ
โอ้ทุกคนดู
ตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
ฉลามใหญ่เลย
ปาด
โอ้ฉลามใหญ่เลยว่ะ
ขึ้นมาอีกไหม
ถ้ามีก็ขึ้นนั่นไง นั่นไง
โอ้ทุกคนดูดูดูพุ่นนะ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 
นี่ตัวนี้ตัวนี้เบ้อเร่อเลย
โอ้โห
พอแล้ว <laughs>
เฮ้ย หมดก่อนพอดีปื๊ดยังเห็นมันอยู่ในกล่องอยู่พุ่นน่ะตัวโอ้
พวด ฉลามปลาฉลามเนี่ยคือ
กินเด้อกินเด้อปื๊ดในกล้องเห็นแบบว่าชัดมาก
บ่
เออเป็นดำเลยดำทะมึน นั่นน่ะมันยังวนเวียนอยู่ตาทอนนั่นนั่นนั่น
เออวนก็วนหมดแล้ว
โอ้ย เออเตะ หมดแล้วโอ้
เปิดไฟ
ไหน พูดนะ สวยมากเลยทุกคนเบิ้งพูดนะพูดนะพูดนะ
นั่นไงตะปูมา
เซ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะทุกคน อันนี้เกาะกลางบึงเด้อ ให้อาหารปลายามใดก็ได้ มีเจ้าหน้าที่รับ ต้อนรับอยู่ เฮ้ยดอนละเมื่อยแล้ว อันนี้เกาะกลางบึง พูดนะ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ